สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะมาสอนเล่นเพลงยายสานะฮะ ของเสือสองเลนะครับผมต้นฉบับนะฮะ เพลงนี้ครับผม drop สายกีตาร์ลงนะฮะ drop ลง หนึ่งช่องนะครับผมจะได้คีย์มาตรฐานนะฮะ จับที่คอร์ด A minor นะครับผมเริ่มแรกนะฮะจะเป็นการเกาก่อนนะฮะ แล้วก็จับ A minor ดีดที่เส้นที่ห้านะฮะ จะประมาณนี้นะครับผมเส้นที่ห้าแล้วก็เส้นที่สาม แล้วก็สอง แล้วก็สาม แล้วก็ดีดมาเส้นที่สองแต่ว่าปล่อยนิ้วชี้ขึ้น มันจะเป็นสายเปล่านะฮะ แล้วก็เอานิ้วชี้ลงนะครับผม ปล่อยขึ้น แล้วก็ เอาลง นี่ครับ intro เริ่มแรกนะฮะ แล้วก็เริ่มตีคอร์ดเลยนะครับผมยืนรอความหวังกับท้องทะเลที่ว่างเปล่า อ่าสำหรับการตีคอร์ดตรงนี้นะครับจะใช้จังหวะลงขึ้นลงลงขึ้นลงลงลงขึ้นลงลงขึ้นลงลง ลงขึ้นลงลงขึ้นลงลง ลงขึ้นลงลงขึ้นลงลงนะครับผม พอจบแล้วก็ ได้ยินไหมได้ยินไหม คราวนี้จะเป็นการเกาแล้วนะครับผม ตำนานรักยายสา รอคอยสามีครับ ไปรู้จักกับสายเบสของแต่ละคอร์ดก่อนนะครับสำหรับสายเบสเราจะใช้การดีดหนึ่งเสียงนะฮะ มันจะมีคอร์ดทั้งหมดก็คือ A minor E minor จะมีคอร์ด F และก็ G นะครับผม คอร์ด E นะฮะสำหรับ A minor ก็จะเป็น อ่าเส้นที่ห้านะครับผมเส้นที่ห้าจะเป็นสายเปล่านะฮะ อ่า แล้วก็ คอร์ด E minor ก็จะเป็นเส้นที่หกนะฮะ อ่าคอร์ด E minor จะเป็นเส้นที่หกสายเปล่าคอร์ด F ก็ อ่าเราจับแบบนี้ก็ได้จับแบบเต็มก็ได้จับแบบนี้ก็ได้นะครับผม แบบเต็มก็จะเป็นเส้นที่สี่นะฮะจับอ่าแบบธรรมดาก็จะเป็นเส้นที่สี่ สายเบสนะฮะแล้วก็มี G ก็จะเป็นสายที่หกจับคอร์ด G ปกตินะฮะ อ่า นะครับผม ส่วนท่อนเกานี้จะมีทั้งหมดก็คือผมจะนับแบบนี้นะฮะการเกานะครับผม ห้า สาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง ห้า สาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง อันนี้จะอยู่ที่หนึ่ง หนึ่งคอร์ดนะฮะ ห้า สาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง ห้า สาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง อ่า เส้นที่ห้าเส้นที่สามเส้นที่สอง เส้นที่สามเส้นที่หนึ่งเส้นที่สามเส้นที่สองนะครับผมห้า สาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง ห้า สาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง ห้า สาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง ตำนานรักยายสา รอคอยสามีกลับ ก่อนตะวันลาลับสัญญาจะกลับมา หากัน แต่ไม่เป็นอย่างนั้น พอเริ่มตรงนี้เริ่มตีคอร์ดนะครับผมส่วนการตีคอร์ดจังหวะเดียวกันกับอตอนเริ่มทีแรกเลยนะครับผม แต่ไม่เป็นอย่างขึ้นลงลงขึ้นลงลงลงขึ้นลงลงขึ้นลงลงลงขึ้นลงลงขึ้นลงลง ลงขึ้นลงลงขึ้นลงลง ลงขึ้นลงลงขึ้นลงลงลงขึ้นลงลงขึ้นลงลง ลงขึ้นลงลงขึ้นลงลง ยืนรอความหวังกับท้องทะเลที่ว่างเปล่า ตั้งแต่รุ่งเช้าก็ไม่เห็นหน้าเธอ เนี่ยครับการตีคอร์ดก็จะประมาณนี้ครับผม ก็ลองเอาไปฝึกเล่นดูนะฮะก็สำหรับถ้าเล่นได้ประมาณนี้ก็ถือว่าเล่นจบเพลงแล้วนะครับผม ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝากกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยแล้วกันนะครับผม ก็วันนี้ผมก็ลากันไปก่อนนะครับผมก็สวัสดีครับ